ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ ส่วนโทรศัพท์ที่ใส่ได้นะคะ ตรงนี้ความยาวตรงนี้เขาจะต้องไม่เกินหกนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างเขาประมาณสามนิ้วนะคะ ถ้าเกิดเครื่องใครไซส์ประมาณนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋าด้านหน้าของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่โทรศัพท์นะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ เขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้ทั้งหมดสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ แล้วก็ช่องของเขานะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ช่องด้านหลังตรงนี้เขาก็สามารถใส่อะไรได้อีกนิดหน่อยนะคะ ส่วนช่องโทรศัพท์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในของเขาตรงนี้เขาจะเป็น เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ด้านในเขาเป็นผ้ากำมะหยี่ทั้ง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 สองด้านเลยนะคะ ก็คืออันนี้นุ่นให้ดูก็คงไม่เห็นนะคะ เป็นกำมะหยี่สีแดงด้านในนะคะ ส่วนการล็อกกระเป๋าล็อกโทรศัพท์ของเขาก็จะเป็นแบบหมุนนะคะ นี่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าออลืมแจ้ง ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่ สามารถใส่แบงค์ได้นะคะ ก็คือทำเป็นกระเป๋าสตางค์ได้นะ ส่วนตัวนี้นะคะ คือลูกค้าจะทำเป็นกระเป๋าถือเลยก็ได้ ก็คือสายสายสะพายข้างเขานะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ สามารถถอดออกได้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วหรือว่าลูกค้าจะทำเป็นสะพายข้างนะคะ ก็จะแบบนี้ อ่า นี่นะคะสะพายข้าง ก็จะจะได้เป็นทรงแบบทรงแนวยาวนะคะ คือใบนี้เขาสามารถทำเป็นแบบสะพายข้างแนวนอนได้ด้วยนะคะ คือข้างหลังเขานะคะ ก็จะมีตัวให้เปลี่ยนนะ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะทำเป็นแนวนอนก็ได้ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะคะ นี่แนวนอนก็สะพายประมาณนี้นะคะ ก็อันเนี้ยมันก็คือได้ทั้งสะพายแนวตั้งอย่างนี้ แนวนอนอย่างนี้ หรือลูกค้าจะไม่สะพายเลยทำเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ ส่วนขนาดใบนี้เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ความสูงของเขานะคะ โดยประมาณนะ ความสูงเขาเจ็ดนิ้วนะคะ แต่เขาโทรใส่โทรศัพท์ได้ไม่เกินหกนิ้วนะคะ ส่วนความกว้างเขาประมาณสี่นิ้ว แต่ตัวโทรศัพท์ที่ใส่เข้าไปก็ไม่เกินสามนิ้วนะคะกำลังพอดีนะ ถ้าเกิดเอ่อยาวกว่านี้มันก็จะแน่นเกินไปนะคะ ก็อันนี้นะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะอืม